หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ จับดีๆ ก้าวดีๆ แม่ จับดีๆ ก้าวดีๆ มีสติ ซ้ายขวา ซ้ายขวาดีๆ หูตาเบิ่งดีๆ จับดีๆ หายใจเข้าลึกๆ มีแฮงบ่ย่างแม่ ค่อยย่างไป จับดีๆ จับดีๆ นั่นแหละ จับดีๆ จับดีๆ ค่อยย่างไป หูตาเบิ่งนำ มีสติกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่ ซ้ายขวา ซ้ายขวาดีๆ นะ จับดีๆ จับดีๆ เดินไป ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน หายใจเข้าลึกๆ ยืดตัวขึ้นดีๆ แม่ ยืดตัวขึ้นดีๆ หายใจเข้าลึกๆ เอาเท้าลงดีๆ เอาตีนลงเต็มๆ กลับมาหั่นนี่ ค่อยกลับ ค่อยกลับ ย่างดีๆ หายใจเข้าลึกๆ เดี๋ยวไปข้างหน้า มือบังมาก ยืนพักก็ได้แม่ ยืนพัก ยืนพักยกขาสลับขาก็ได้แม่ แม่ ยืนพักยกขาสลับขาแม่ เขย่งตีนแม่ แม่ เขย่งเท้าแม่ นั่นน่ะ เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เขย่งตีนขึ้นก็ได้แม่ เขย่งเท้าขึ้นแม่ แม่เขย่งเท้าขึ้นแม่ เขย่ง นั่นน่ะ นั่นน่ะ เออ คนเก่งมากเลยนั่นน่ะ ยกขาก็ได้แม่ สลับซ้ายขวา ยกขาออกทางข้างแม่ แม่ ให้เส้นมันออก จับเที่ยงๆ จับกำแพงเที่ยงๆ แล้วยกขาออกทางข้าง นั่นล่ะ สลับซ้ายขวา นั่นน่ะ เออ ไหนเส้นมันออก นั่นล่ะ เออ เก่งมาก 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 นั่นน่ะ เก่งมากๆ เลย เดินต่อ จับดีๆ แม่ จับดีๆ มีสติ มีสติ ก้าวขาเที่ยงๆ หายใจเข้าลึกๆ กระดูกทับเส้นประสาทนะครับ กายภาพบำบัดมา 3 ปีแล้ว แต่ก่อนนอนติดเตียงกระดิกไม่ได้เลย กายภาพบำบัดช่วยได้ 100% แต่ต้องควบคุมดูแลให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายแต่ละวัน ในการออกกำลังกายครับ วันนี้พาคุณแม่หัดเดินครับผม ช่วยตัวเองให้ได้ครับผม